ผมเป็นคนหนึ่งครับทุกคนที่ไม่เอากรานิตชาก้านะครับหลังจากที่เขาโยนปลอกแขนกัปตันทีมนะฮะแล้วก็สบถใส่แฟนบอลนะครับอยากจะให้ไปพ้นพ้นทีมสักทีนะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมเริ่มเปลี่ยนใจเลยครับนะฮะด้วยหลายๆอย่างหลายๆเหตุผลครับก็เลยอยากชวนทุกคนมาคุยกันหน่อยครับถึงผู้ชายคนนี้ครับอดีตกัปตันทีมของอาร์เซนอลและเป็นกัปตันเงาในปัจจุบันครับกรานิตชาก้านั่นเองครับคลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้ม ดุดัน ด้วยสีทูโทนสะดุดตา โดดเด่นขั้นสุดระดับ เอ็กซ์ แอล กับไฟหน้า แอล อี ดี และกระจังหน้าโครเมียม ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกับจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย ด้วยกล้องบันทึกหน้ารถและกล้องมองหลัง พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยโครงสร้างตัวถัง ที อี ซี ที และแพลตฟอร์ม HEARTECT Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เติมเต็มชีวิตที่ท้าทายสู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสและทดลองขับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับ พูดคุยเรื่องฟุตบอลกันหน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ วันนี้ครับอยากจะชวนทุกคนมาคุยถึงอดีตกัปตันทีมของเรานะครับ แล้วก็เป็นรองกัปตันปัจจุบันนี้อยู่ แล้วก็เป็นกัปตันเงานะฮะ เป็นคนที่มี story เยอะแยะมากมายครับ ผ่านเรื่องราวผ่านร้อนผ่านหนาวกับอาร์เซนอลมาเยอะจริงๆครับ ผมกำลังพูดถึงคนนี้ครับกรานิตชาก้านั่นเองครับ แต่ก่อนจะไปพูดคุยถึงคลิปนี้กันนะครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ครับ Think เอ็กซ์ แอล คิดได้เกินคาดไปได้เกินใครครับ ก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ มีหน้าจอทัชสกรีนถึง สิบ นิ้วเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รองรับพวก Apple CarPlay Android Auto อะไรพวกนี้นะครับ มีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ไปดู Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เติมเต็มชีวิตที่ท้าทายสู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด ขอบคุณไว้ด้วยนะครับนะอ่ะมาคุยกันหน่อยครับ วันนี้ครับอยากชวนทุกคนพูดถึงกรานิตชาก้ากันหน่อยครับคือต้องบอกแบบนี้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเดินทางมากับอาร์เซนอลหลายปีมากนะครับ เดินทางมาโหต้องเรียกว่าจากวัยรุ่นสู่เป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งวันเกิดไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วยนะครับ ครบรอบ สามสิบ ปีแล้ว เป็นหนุ่มเต็มตัว เป็นช่วงดีที่สุดของนักฟุตบอลแล้วนะครับ แต่ว่ามีช่วงชีวิตหนึ่งครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยกรานิตชาก้าเคยได้รับปลอกแขนเป็นกัปตันทีม ได้รับการโหวตจากเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ แล้วก็ลงสนามเป็นกำลังสำคัญของทีมนะครับ แต่แล้วจนแล้วจนรอดเนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญในเกมที่เราเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็เสมอกัน สอง ประตูต่อสองนะครับ กรานิตชาก้าถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ หกสิบเอ็ด ครับ แล้วก็เรื่องราวก็เกิดขึ้น เพราะว่ากรานิตชาก้าไม่พอใจครับ มีการโยน ปลอกแขนมีการโยนเสื้อทิ้งแล้วก็สบถด่าแฟนบอลที่อยู่ตรงนั้นครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยจะสู้ดีของเขาในเวลานั้นครับก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่เป็น hard man นะครับย้ายมาอาร์เซนอลในยุคของอาร์เซน เวนเกอร์นะครับมาโดยค่าตัวเนี่ยไม่น้อยนะครับเพราะว่าเขาเป็น ด้วยว่าตอนนั้นเรียกว่าเป็นดาวรุ่งก็แล้วกันแล้วก็เป็นคนที่น่าจับตามองมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่อาร์เซน เวนเกอร์เนี่ยหมายมั่นปั้นมือที่จะเอามาเป็นกำลังสำคัญของอาร์เซนอลนะครับมาเนี่ยต้องบอกว่าในค่าตัวถึง สามสิบห้า ล้านยูโรเลยนะครับแล้วก็มาในปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ครับก็อยู่ในช่วงท้ายๆของอาร์เซน เวนเกอร์นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าหลายๆครั้งที่เขามาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหลายๆเกมที่เขาลงเล่นในสนามเนี่ยในสีเสื้ออาร์เซนอลเนี่ยผลงานเนี่ยค่อนข้างไปทาง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะฮะอาจจะมีลูกยิงลูกไฟได้ดีนะครับอาจจะมีเรื่องของการตัดเกมที่ยอดเยี่ยมครับแต่ก็มาพร้อมความโฉงฉางความเฟอะฟะความโง่เง่าเต่าตุ่นอะไรแบบนี้ที่แฝงมาอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมมีสถิติอันนึงครับต้องยอมรับว่ากรานิตชาก้าเนี่ยลงให้อาร์เซนอลเยอะมากนะครับเกือบสองร้อยนัดแล้วนะครับในศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษนะครับลงไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเกมนะครับก็นับเฉพาะ premierleague อังกฤษนะ เอ่อ เขาโดนใบเหลืองไปแล้วทั้งหมดห้าสิบสี่ใบครับโดนใบแดงไปอีกสี่ใบครับแล้วก็ฟาวล์โง่ๆนี่นับไม่ถ้วนทำเสียจุดโทษเนี่ยโอ้โหเรียกว่าบานตะไทยเลยครับหนึ่งในเกมที่ตราตรึงใจก็คือเกมที่เราเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อซีซั่นก่อนครับแล้วกรานิตชาก้าเนี่ยคือไปโดนใบแดงแบบไม่ควรโดนนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยเสียเปรียบสุดท้ายแพ้ไปแบบถล่มทลายแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ย จมบ๊วยนะครับอยู่ในอันดับที่ยี่สิบณเวลานั้นก็เรียกได้ว่าตีบตันจริงๆครับดูแล้วอนาคตกับอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างจะไปกันใหญ่เลยครับแล้ววินาทีนั้นเนี่ยนะครับอาร์เซนอลก็มีข่าวลือว่าจะขายกรานิตชาก้าให้กับโรม่าที่พร้อมยื่นข้อเสนอมาถึงสิบห้าล้านปอนด์นั่นเองครับแต่อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับแต่เหตุการณ์ที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายเหตุการณ์ที่ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลไม่เอาเขาเนี่ยก็คือปี สองพันสิบเก้า นะครับก่อนสถานการณ์โควิดจะเริ่มต้นขึ้นนะครับทำให้แฟนบอลเนี่ยโอ้โหโกรธเคืองมากนะครับมีการโห่ไล่กรานิตชาก้าในหลายๆเกมนะครับแล้วก็มีการแบบทวิตด่ากันในโลกออนไลน์อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยกรานิตชาก้าเนี่ยก็ออกมายอมรับนะครับว่าผมกับสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะจบลงแล้วน่าจะไม่ไม่ได้ไปต่อแล้วเพราะว่ามีสัญญาจากสโมสรอื่นๆน่ะมากองรอบนโต๊ะเพียบเลยให้เขาเซ็นเพื่อจะได้ย้ายๆออกไปจากทีมซะนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยหลังจากที่เขาโยนปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยอุไนเอเมรี่ในยุคนั้นเนี่ยปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ริบกัปตันทีมจากเขาทันทีนะครับเขาเลยไม่ได้เป็นกัปตันทีมของอาร์เซนอลหลังจากเกมนั้นนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรต่อไม่อะไรก็เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่กรานิตชาก้าทำเนี่ยไม่ได้เซ็นสัญญาบนโต๊ะที่มีเยอะแยะมากมายแล้วก็ย้ายออกจากทีมไปนะครับเขาก้มหน้าก้มตาทำผลงานครับก้มหน้าก้มตาตั้งใจเล่นนะครับไม่พูดเยอะไม่ไม่เล่นโซเชียลไม่ตอบโต้แฟนบอลไม่ตอบโต้เพื่อนร่วมทีมไม่ตอบโต้สโมสรใดๆทั้งสิ้นเขาใช้วิธีการ เอาผลงานในสนามมาตอบโต้มาตอบแทน แล้วก็มาเป็นกระบอกเสียงให้กับเขาเองครับกรานิตชาก้าเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับว่าอาร์เตต้าเนี่ยเป็นคนรั้งกรานิตชาก้าให้อยู่กับทีมต่อนะครับโดยที่ อาร์เตต้าเนี่ยให้ให้แผนว่าเขาเนี่ยจะใช้กรานิตชาก้าเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมนะครับแล้วก็ยังจะให้อยู่กับทีมต่อนะครับแล้วก็จะใช้ลงเล่นเป็นผู้เล่นตัวจริงแน่นอนนะครับทำให้กรานิตชาก้าเนี่ยตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไป แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับก้มหน้าก้มตาทำผลงานของตัวเองให้ดีครับแล้วมันเริ่มผลิดอกออกผลครับในซีซั่นที่แล้วช่วงปลายฤดูกาลกรานิตชาก้าขึ้นมาเป็นตัวอันดับหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับของทีมนะครับซึ่งยืนคู่กับโทมัสปาเต้ได้อย่างยอดเยี่ยมมีช่วงเวลาที่โทมัสปาเต้บาดเจ็บไปชาก้ากลายเป็น number one เลยนะครับแล้วก็หลายๆครั้งอย่างที่พวกเราเห็นนะครับกรานิตชาก้าเนี่ยเป็นกัปตันเงาครับคอยกระแทกคอยทำให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมมากขึ้นทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมเสมอทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่หลุดไม่หลุดออกจากสมาธิในเกมนะครับแล้วก็คอยไปกดดันผู้ตัดสินคอยคุมให้กับพวก คู่แข่งไม่ให้มาไม่ให้มาทำร้ายหรือว่าไม่ให้มาเล่นนอกเกมกับนักเตะของอาร์เซนอลเขาเลยกลายเป็นผู้นำในทีมโดยที่ไม่ต้องสวมปลอกแขนกัปตันทีมครับจนล่าสุดครับอดีตกองกลางระดับตำนานของอาร์เซนอลครับถ้านึกถึงมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดตลอดกาลของอาร์เซนอลผมเชื่อว่าชื่อของปาทริกเวียร่าเนี่ยอยู่ในใจหลายๆคนแน่นอนครับเวียร่าออกมาพูดถึงกรานิตชาก้าครับเขาบอกว่าชาก้าเนี่ยสำหรับอาร์เซนอลแล้วเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมครับเขาเป็นคนที่คุณจะไม่ทันได้สังเกตเห็นคือไม่ได้โดดเด่นขนาดว่าเป็น playmaker เป็นคนที่ทำประตูเป็นอะไรต่อมีอะไรนะครับแล้วก็ผู้คนเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงเขามากสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเขาเนี่ยกำลังทำงานหนักเพื่อทีมอยู่เวียร่ามองเห็นสิ่งนี้ครับเพราะว่าเขาเล่นตำแหน่งเดียวกันครับแล้วก็เวียร่าเนี่ยบอกว่าผมรู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนครับแล้วก็สามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้เพราะเขาคือคนที่แข็งแกร่งและเขาเป็นผู้เล่นที่ดีและเขาจะแสดงให้เห็นว่าเขาเก่งมากแค่ไหนครับเวียร่าเคยให้สัมภาษณ์พูดถึงทางด้านของกรานิตชาก้าเอาไว้นะครับและวันนี้ครับมันก็เริ่มผลิดอกออกผลครับต้นซีซั่นนี้เนี่ยนะครับอาร์เซนอลกลายเป็นจ่าฝูงของศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษครับสามารถที่จะทำคะแนนได้กอบโกยเยอะแยะมากมายนะครับแซงหน้าแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าหรือว่าลิเวอร์พูลรองแชมป์เก่านะครับแล้วก็สยบให้เชลซีไปอยู่ข้างใต้สเปอร์ไปอยู่ข้างใต้ได้แมนยูไปอยู่ข้างใต้ได้นะครับเรียกได้ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อของกรานิตชาก้าครับไม่ชมเขาไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าผลงานในซีซั่นนี้ของเขาเนี่ยนอกจากจะเป็น นักเตะที่ขยับมาเล่นเป็น box to box ได้ดีแล้วนะครับยังสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับทีมทำประตูได้ด้วยแล้วก็ assist ได้ด้วยนะครับปีนี้เนี่ยเขามีผลงานการทำประตูไปหนึ่งประตูนะครับแล้วก็ assist ไปถึงสี่ครั้งครับถึงแม้ว่าจะยังคงมีใบเหลืองตามติดมาด้วยเป็นเงาก็ตามนะครับโดนใบเหลืองไปแล้วซีซั่นนี้สี่ใบนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีใช้ได้สำหรับกรานิตชาก้า นอกเหนือจากการทำประตู นอกเหนือจากการทำแอสซิสต์ให้เพื่อนแล้วนะครับ ผมคิดว่ากรานิตชาก้าเนี่ยมีประโยชน์ต่อทีมในเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับจากเกมรับไปสู่เกมรุก วันนี้เนี่ยกรานิตชาก้ายืนไม่เหมือนเดิมนะครับ ให้โทมัสปาเตเก็บกวาดด้านหลังไปเต็มที่เลย เป็นมิดฟิลด์ตัวรับแบบเต็มตัวกรานิตชาก้ายืนขยับขึ้นมาสูงอีกนิดนึงนะครับมาเติมเกมรุก แต่ไม่ถึงกับ playmaker นะครับเรียกได้ว่าเหมือนเป็นนักเตะมิดฟิลด์แบบ box to box เลยนะครับเรียกว่าเติมรับบอลจากโทมัสปาเตแล้วก็ส่งต่อให้ ทางด้านของกองหน้าหรือว่าโอเดกาไปสร้างสรรค์เกมต่อนะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเป็นจิ๊กซอว์ที่อาร์เซนอลต้องการจริงๆครับทำให้อาร์เซนอลฤดูกาลนี้มีผลงานที่ดีครับผมมีอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจนะครับนับเฉพาะ premierleague อังกฤษนะครับถ้าอาร์เซนอลมีกรานิตชาก้าลงไปในสนามเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะมีสถิติไม่แพ้นะครับไม่แพ้รวมกันถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าถ้าเห็นชื่อเขาเนี่ยโอกาสที่อาร์เซนอลจะไม่แพ้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็ไปดูในรายละเอียดเนี่ยใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับนับเป็นถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสชนะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแพ้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับทำให้ไม่รู้ว่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยใจชื้นได้บ้างไหมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับเลยนะครับว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยถ้ามี line up ของกรานิตชาก้าเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเห็นแล้วก็อยากจะให้ไล่ให้มันพ้นพ้นทีมไปนะครับแต่ว่าเมื่อนักเตะเขาตั้งใจทำงานเล่นเต็มที่หุบปากไม่มานั่งบ่นไม่มานั่งตอบเอ่อตอบโซเชียลต่างๆหรือไม่มานั่ง ตอบกระแสต่างๆนะครับแล้วก็ตอบแทนด้วยผลงานในสนามเนี่ยแหมวันนี้มันก็ต้องชื่นชมกันหน่อยนะครับนะฮะผมก็เลยมองว่าตอนนี้เนี่ยกรานิตชาก้าก้าวสู่ผู้ร้ายจากผู้ร้ายมาสู่การเป็นพระรองของอาร์เซนอลอย่างเต็มตัวแล้วที่บอกเป็นพระรองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ว่าด้อยค่าเขานะครับก็ต้องยอมรับว่าไอ้พระเอกที่มันอยู่ front หน้าเนี่ยมันจะเป็นผู้เล่นในแนวรุกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นโอเดกาดเป็นกาเบรียลเชซุส บุกโยซาก้าอะไรพวกนั้นนะครับส่วนกรานิตชาก้าเนี่ยบทพระรองสำหรับเขาเนี่ยผมว่าไม่ได้เลวร้ายเลยนะครับเพราะว่าเขาก็จะแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอตัดบอลเชื่อมเกมซึ่งเป็นบทบาทที่เหมาะกับเขามากๆแล้วนะครับและอาร์เซนอลต้องการคนแบบนี้อยู่กับทีมต่อไปครับถึงตรงนี้ครับอยากชวนทุกคนคุยหน่อยครับว่าคุณคิดเห็นยังไงกับกรานิตชาก้านะครับคิดว่าเขาแหมเรียกว่าฝ่าฟันอุปสรรคให้อภัยหรือยังนะฮะหรือให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมนี่ให้อภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับแล้วก็พร้อมจะลุยต่อกับเขาละนะครับอยากให้เขาอยู่กับทีมไปจนถึงแขวนสตั๊ดไปเลยนะฮะแล้วก็อยากให้ทำผลงานดีๆกับอาร์เซนอลในซีซั่นนี้แล้วก็ซีซั่นต่อๆไปด้วยนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายครับมีข่าวประชาสัมพันธ์มาเล่าสู่กันฟังครับตอนนี้ครับฟุตบอลคาราบาวเซเว่นอาไซคัพครับตอนนี้เรียกว่าเข้มข้นแล้วนะครับมีการแข่งขันทั่วประเทศเลยนะครับคาราบาวเนี่ยจะพาแชมป์ไปดูแชมป์ที่ประเทศอังกฤษครับในรายการเซเว่นอาไซอย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีการ qualify หาทีม เล่นฟุตบอลเจ็ดคนทั่วประเทศเลยนะครับที่กรุงเทพมหานครเนี่ยได้ยอดทีมมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สุพรรณบุรีเพชรบุรีเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจังหวัดถัดไปก็จะไปภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้อะไรต่อมีอะไรนะครับก็ติดตามรายละเอียดได้นะครับที่ Facebook ของเขาครับคาราบาวสปอร์ตนั่นเองนะครับแล้วก็ในภาคอื่นๆในโซนอื่นๆเนี่ยนะฮะบอกแบบนี้เลยนะครับว่ายังไปสมัครกันได้ยังไปร่วมการแข่งขันกันได้สมัครนี่ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับฟรีทั้งหมดเลยนะครับมีแค่ค่าประกันทีม สามพัน บาทเท่านั้นเองไอ้พวกใบเหลืองใบแดงอ่ะนะครับใครที่ทีมมารยาทดีอ่ะก็ได้เงินคืนกลับมาครบแน่นอนถ้าตกรอบนะแต่ถ้าเกิดได้แชมป์ชนะเนี่ยได้แบงกฤษเลยของรางวัลมูลค่ารวมเนี่ยเขาบอกว่ากว่าสามล้านบาทเลยทีเดียวนะครับพาไปดูฟุตบอลคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศแบบทั้งทีมสิบหกคนไปกันครบหมดเลยนะครับใครที่มีฝีเท้าดีฝีเท้าเก่งนะครับก็อย่าลืมไปสมัครกับรายการฟุตบอลคาราบาวเซเว่นอาไซคัพนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคุยกันเนอร์สในคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube หรือว่า TikTok เองก็ตามนะครับนะยังมีไงมีเรื่องราวของฟุตบอลมีเรื่องราวของอาร์เซนอลมาฝากกันแน่นอนครับวันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ